ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยด้วยการสวดมนต์ธรวัดเชา้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับิโยโซภควระวรังสัมมาสัมพุทโธโยโซ Mangsa sangkang, imee sakareng ia karangang aro pite ngiakipu. Siyama sa dulo pantek hakawa suchirap การทุกตาปันนาการภูเตปฏิขันหาทุอัมากังทิการตังหิตายสุขายาอรหังสัมมาสัมพุทโธภะวาพูทางภะวันตังอภิวาเท ขณะมีย oh ังพุทธะสะวะขวะโตะปุพพาคขณมการังกโรมะเสนะโมทัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ สัพพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมะยังพุทธาพิทุติงกะโรมะเส สัจิกตะวะปเวเทสีโยธรรมังเทเสสีอาทิกลยานังมัเชตกลยานังปาริโยสานกกลยานัง สัพพายัญชันังเกวาราปาริปุณังปาริสุตังพระมัจจิยังปะกาเสสิตามะหังภะคะวันตังอภิปูชจียัง อนัมยังธรรมะพิทุเติงกะโรอามาเส สานามามิอนนมยังสังฆารพิทุเตหิงกะโรมะเสยโยอาศุปปิปัณโนภะคะวะโตสาวกัสัง ุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยายะปฏิป no, ันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ ญาติทั้งจตาริบุริสสยุคานิอัตถบุริสสบุคคลเสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยวาหุนายโวธักขิณายโยวอัญชลีกรณิโญอนุตตรังบุญญาภิเทสังโลกัสสา ทั้งสางทางอภิปูชยามีตามาั้งสางทางสิระสานาม,ามีอนมัมยังรัตนตยปนามคาทายเจวะสร้างเวคาปริกิตนาปาทันจะาพนา,าเะเส Ut tu, susut tu, karuna, ยมะคะปากามะตะเพนะปินะโคโลกุตะโรโยจะตะทะตะทีปะโนวันทามิธรรมังอะหะมาทเรนะตังสังโคสุเขตาพยะติเขตะสัญญิโตโยทิทะสันโตสุขตานุโ ิโออาริโยสุเมตโสวันธามิสังฆังอาหามาตเรนตังอิเจวะเมกันตปิปูชนายกังวัตุตยังวันทายตาปิสังขตังปุญญามายายังมามาสะกุปัตวามา ตสะปภาวสิทธิยาอิทัตถากะโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธะอโมจเตสิโตนิยานิโกอุปัสสภิโกปะริพานิโกสัมโพทธะคามีสุขตาปเวทิโต มายั้งตังธรรมังสุดตะวัเอวังชานามัชามิปิทุกขาชาราปิทุกขามรณ์นปิทุกขังโสตปริเทวะทุกะโทมานัสสุปายาสปิทุกขะปปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคน ยามปิชังนรปฏิตามปิทุขังสังคิเตนะปัญจุป,ปาทานะขันธาทุขาสซยาทิทังรูปูปาทานะขันฑูรเวทนุปาทานะขันฑูรสัญญูปาทา บาริญาญาคารามาโนโซภะคะวะเอวังพะหุลัสาวะเกวินเนติเอวังพาคาจะปะนาสะภะคะวโตสาวะเกสุอนุสาสสีภาหุลปะวะตติรูปังอนิจัง Wetana anicca, sanya anicca, sangkara anicca, vinya nang anicca, rupa anatta, wetana anatta, sanya anatta, sangkara. โคตินนามหฮาชัติยาชรามรณนนะโสเกียปาิเทเวหิตุเกหิโทมานาเสียอุปายาเสหิทุกโคตินนาทุกขปาริตาอาเปวนามิมาสเกวลาสัตุคักขันทัสสะอันตะกิริยา Panyai kati, Cira parini putang, Pitang pakawan, Tang saranang kata, Tamanca sangkanca, Tasa pakawato, Sasanang yakaseti, Yakapelang, Manasika roma, Anupati pacama, Sasano Pati, pati อิมาสาเกวลาสัตุ์ขันทัสสะอันตะกิริยายาสังวาตตุลอันตัยังปฏิทานคาทาโยผนนามะเสยาเทวาตา maybe Pikawo sarahmika tanapati upasaka kamajatesani kamajisara sapana การรมวาวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสสกอรุณตุสังายังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัทาะรัจกุคาสังโฆโหตุสมะโฆวะทายะใจ เมรคตุสัตมโมสัพเพปิธรรมจาริโนุวุติงสัมปาปุนนยามะอมเมฮะริยปเวทิเต